สวัสดีค่ะ วันนี้กินไปเรื่อยกับแม่อ๊อดนะคะ วันนี้มาทานข้าวหมูทอดโอชาตรงพระรามเก้าค่ะ นู่นดารากินแล้ว
อืม ร้อยจับใจ เสร็จแล้ว
ว่าไงลูก อยู่ค่ะ ได้ค่ะ จ้ะ ได้จ้า จะได้ไปกินอะไรกันจ้ะ ได้ค่ะ ได้เลยลูก จ้ะ จ้าสวัสดีจ้ะ พรุ่งนี้ว่างพอดีพี่หนาวมาหา แม่ใช้ได้ไหม
ร้อย
โหแม่ชอบเลยใช่ไหม
น้ำซุปปลาร้าก็ร้อย
แม่เอาไหมกล่องละสิบบาทหนูจะสั่งให้
วัวเขาบอกว่ากันนั่นคือ
อุ้ย ดูของหนูสิ
ผมบอกว่ากันเขา
หูยทำไมมันมีหลายอย่างหลายแท่
เขาบอกว่ากันคือข้าวหรือก้อยตักของตี
ไม่ได้ค่ะ
อย่ายืน
อย่างอื่นนะได้
แต่ปลาร้าไม่ได้
ไม่ได้ อืม มันมีหลายอย่าง โอ้
โทรศัพท์แม่
อร่อยมากเลยค่ะ
อืมลองแบบเหมือนกัน ตัดมา
อืม
ปลาร้าอร่อย
ในโทรศัพท์แม่ อืม ตัวมา
ปลาร้าเขาร้อยไม่กิน
อืมเอาไปสองกล่องก็ได้นะ
ข้าวหมูทอด
อันนี้คือรวม
มันจะปะ จะมา เดี๋ยวจับเก็บไป
อร่อยจริงๆเลยค่ะ อร่อยแล้วก็พูดไม่ได้ ถ้าทางให้คนเยอะ
อืมอืมร้อยจริง ถึงจะปัก
ผักนี้คือชอบอยู่แล้วอ่ะเออเนี่ย เออลืมตักให้แม่หน่อย
ร้อย
น้ำซุป
มาสิบบาทบอก
น้ำพริกปลาร้าไปกล่องเดียวนะ
เออ
โอเค
อย่าโบ๊กร้อยกับคนมาแล้ว
เดี๋ยวเรามาน้ำซุป
ไปด้วย
น้ำซุปเอาไหม
ดู
ถ้ามาหาหมอยายต้องมากินเจ้านี้
เออ
แต่มันอร่อยจริงนะ
เจ้าอื่นไม่ร้อย
เนี่ย พอเตาๆแล้วอร่อยเลย
อืม ลาราครับร้อย ลาราครับร้อยขึ้นมาเลย เดี๋ยวมึงอ่ะ
อะไรแม่ ค่อยๆหมูเปล่าเหรอกับปีกไก่หรือหมู
เอาหมูทอดมาจานนึงนะ เออ หมูเฉยๆเนี่ย
เอาหมูทอดจานหนึ่งนะครับ
นี่เลยนี่
เป็นหมูเปล่าๆนะ เออ
โอ้ยแบบช่วยเลย
อืมอร่อย
อืม แม่เอาไปเลย เขาแถมปลาร้าสับ
พ่อก็ไม่เค็มเลยจ้าดี
ยายชอบมาก อืม มะระ
นี่ตัวนี้ตัวนี้
หมูทอดของเรา ชอบกินหมูบ้างเนี่ย
เดี๋ยวยากเนี่ยเลยมัน
แต่ ไม่นั่งเฉย
อร่อยมากค่ะ น้ำซุปร้อนๆโอ้มีมือไปบัง
ยับไปจ้ะปะ
ไม่ต้อง นี่ของแม่ไปเลยคนเดียว
อืม
เยอะทุกอย่าง แต่หมูมันหมดก่อนไง วางให้เลย วางนี้ เนี่ย
กูรู้ที่
หมูหมดหมดก่อน ก็เลยขอนี่หมู
อะไรหมดก่อน
หมูหมดไปแล้วในจานก็เลยมาใหม่ ลูกนี้วันหลังเอาแต่หมูนะไอ้ไอ้เครื่องเคียงนี้เราไม่ชอบ น้องจ๋ากลับบ้านนะเอาสี่กล่องที่นึงแล้วก็เอากล่องเดียวที่นึงรวมเป็นห้ากล่อง จ้าแยกเลยจ้าเอาอีกกล่องนึง
มาเถอะ
มามา
อืม
ยายไม่ต้องดิ้นรนทำอะไรอีกไง เมื่อเย็นไม่ต้องมาทำอะไรเขาจะอยู่กับยายเขายังไม่กลับ จะเช็ดพัดลมจะอะไรไม่รู้
เอาตื่นก่อนดีวะ
อืมเดี๋ยวมึงก็ไม่เอาอ่ะน้ำจิ้ม
ไอ้ตรง
มึงไม่เอา ไอ้เอิญก็ไม่จับใจเหมือนปลาร้า เขารู้จักทำจริงๆ
โอเค